ด้วยด้วยตัวผมเองนะฮะที่ที่ rotation เด็กนะครับแล้วก็ มันเสียประตูเร็ว เราก็เลยต้องเปิดเกมแรกในครึ่งหลังซึ่งก็ทำได้ดีที่สุด เด็กก็ทำได้ดีที่สุดก็ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนี่ยก็คือเดี๋ยวผมรับผิดชอบด้วยตัวของผมเองนะครับ ก็นี่คือช่องเจ็ดนะครับ ผมขอยุติในการทำหน้าที่โค้ชฟุตบอลปตทระยองณวันนี้เพราะว่า ไม่อยากทำให้ทีมเสียไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็ให้คนอื่นที่มีความสามารถมาทำเพราะตอนนี้ยังมีโอกาสอยู่นะครับก็ขอยุติณวันนี้ผมขอบคุณสำหรับแฟนบอลสำหรับผู้บริหารสำหรับนักฟุตบอลทุกคนนะครับ สถิติที่ผ่านมามันเป็นเครื่องบ่งบอกแล้วว่าทีมเล่นด้วยกันเป็นทีมนะครับแล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นทีมแต่ตอนนี้มันมันมีมันมีบางอย่างที่อาจจะต้องผิดพลาดไปก็ขอรับผิดชอบไว้คนเดียวนะครับขอบคุณมากครับ
ที่ตัดสินใจตรงนี้เพราะไม่มีแรงกดดันอะไรไหม
เอ่อเป็นเป็นความเป็นความมีเหตุผลส่วนตัวนะครับมีเหตุผลส่วนตัวซึ่งเราเราไม่สามารถที่จะยืนระยะกันตรงนี้ได้แล้วก็ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างซึ่งผมไม่พูดดีกว่านะครับเป็นเหตุผลแต่ผู้บริหารสนับสนุนแฟนบอลสนับสนุนนักบอลสนับสนุนอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าด้วยตัวของผมเองคนเดียวล้วนๆอ่าไม่ทราบไม่ทราบครับตรงนี้ต้องต้องผู้บริหารนะครับโอเค
มองว่าจะมีโค้ชคนใหม่ที่จะเข้ามา
นะครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับ
เตรียมความ